สวัสดีครับพี่น้อง มากินตำบักหุ่งทงบัดนี้ว่าสิพากันมาหาอั่นหอยแหมตำบักหุ่งมากินทงซั่นเด้ นี่ตำเองเนาะมันสิแซ่บบ่บุมันจืดไปแล้ววะเนาะ มันมีแนวห้องแหมได้กระตาห้องเสยบัดนี้
เด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่ง
เส้นละซ้อนเฮา ข้าวแหมได้คนละถุง <laughs> บ่ต้องใส่หยัง
รถ ได้ถุง
เอา บ่ต้องใส่นี่แหละกินน้ำถุงนี่แหละถุงหน้าบ้านเฮาเอาข้าวปุ้นบัดนี้ครับ
ทุ่งทุ่ง กิน ทุ่ง
เอาหยิบข้าวปุ้นใส่เอาบัดนี้ผักนี่พี่น้องนี่นำเสนอผักบุ้ง
สิไปเก็บมา
ผักบุ้งที่เราเก็บมาแหมก็ผัก เก็บหน้าเออแล้วผักคะนี่ผักคะแห้งแซ่บเด้อบัดนี้ นี่แหละหม่องแซ่บมันคือผักคะนี่แหละ
ขอบคุณเพาะ
ผักคะผักคะผักคะอ่ะเดี๋ยวผักบุ้งหน้า หน่อยมันยาวพอเนาะเดี๋ยว คันพัดแมนอยู่แต่ว่าเฮากินอาจจะ พี่น้อง มามากินนำกันครับ อันย่านเสียย่านเสียเวลาแหมสิไปหาหอยหน้าซั่นเด้ ก็ได้ ห่อข้าวมากินนำเลยบัดนี้ สิบ่กินก็ย้านเป็นลมเนาะบ่
เป็นลมกลางแดดแล้ว
อืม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 นี่ เอาได้แล้วบัดนี้เอาเฮาบัดนี้กินไปก่อนเลยบัดนี้เอา
มาเด้
อืม
อ
มาเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวนำกัน
เด้อลูกทุ่ง ลูกทุ่งหักบ่มีหจาน
อืม อ่ะ อืม อืม มันเริ่มเจ๊งแล้วไหม
ส้มตำโดนเนาะ
อืม อืม เขาก็เป็น บูดๆเดี๋ยวอืม
เอาล่ะ
อืม อืมอืม
ขอบคุณเนาะ
อืม อืม อืมผักบุ้งนาพี่น้อง
ที่ได้บ่หอยเบิ่งพี่น้อง
ผักบุ้งนา เมื่อเลย อืม มันกรอบอยู่ในจุ่ม
อืมผักบุ้ง
กรอบอยู่นะอืมผักบุ้ง อืม อืม ผักคะพี่น้อง อืมผักคะกับแห้งแซ่บ เนาะ
แซ่บเด้อ
อืม
เก็บมาแล้วก็มากินที่นี่ผักบุ้ง
อืม ผักบุ้งนาก็แซ่บเนาะ นี่แหละที่เก็บมา อืม อืม
อืม
ว่ากินเจ้ะ อืม
อืม
บ่กินหรอกลองชิมมั้ง
อืม
แซ่บเด้อ
ผักบุ้ง
อืม
กิน
นี่เนาะผักบุ้งนา
อืม
อืม อืม อันทุ่งนา
ทั้งหัว
บรรยากาศก็ดีอยู่ดอกหากแต่ว่าตั้งแต่ สร้างอะไรเนี่ย
ไม่มี
อืมไม่ต้องบีไหมพี่น้อง อืม ใส่มือดูละเนาะ
ใช่
ทุ่งนาดอก อืม ผักคะนี่แซ่บดีเนาะ กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ
กินล้อหมูสิมาอีกอยู่พี่น้อง
เนาะ อืม มันสิมาทำบ่บุ งูหา หาหน้าไหมครับ ก็จะว่าได้เห็นบ่ ก็เลยมาลองเบิ่ง
เอามาจะได้บ่
อืมมันขึ้นหม่องเขาอ่ะ หม่องเขาไถนาหุดไหมครับ มาเผื่อนเฮาเยี่ยมส่วนมาอั่นไต่พุ่นได้มื้ออื่นมื้อคืนยามมื้อคืนแหม อืม ผักบุ้ง
มันจะได้มาบ่คะ
ผักบุ้งก็กรอบเลย
มาได้เด้ซื้อหมอเม็ดใหม่ล่ะ
อืม มันต้องชาติมาแบดไว้ ติ้วติ้ว ถ้ามันได้เก็บติ้วมาด้วยอ่ะ
เก็บมา
อืม อยู่กับแซ่บติ้ว อืม
เสียงผู้ไถนากับไถเสียง
อืม อืม อืมอืมดึงกระปุ่นไป
มากันแต่ยาหน่อย
อืม
คือคุ้มคักมันมีหอนแนวไอ้
ทุ่ม เอาความมือแหกตา กระตากูใจเฮา อืม งานใด
มาเดินนัด
งานใดก็เป็นกระตาเนาะ อืมอืม อืม ผักคะไหมแซ่บเนาะ
อ่อน
อืม แค่กินแห้งเสือๆบ่แซ่บ กินเอาฮาใส่กันเนาะ
ไปต่อยที่ส่วนมาไทย
เบิ่งแขวมันสิมาบ่
ว่าสิไปเลี้ยงควาย
อืมด่านคุยมัน อืมแหละ หมูจะไปนำกับ
มันส่งคือหรือซื้อดอก
อืมหมูจะไปนำกับเป็นทรงหยากๆเวียกก็เลย อืมเบิ่งสิมาบ่เนาะครับอืม อืม แซ่บเสยเนาะ อืม อืม คักๆนะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
คนน้ำไปก่อนเดี๋ยวจุคน
อืม อืม แต่ตามมัน มันเอ็นเนาะ
อืม
ทางนี้มันตำไหมครับน้ำมาทางพี่เบิด อืม พี่น้อง มาแซ่บนำกัน อืม
เดี๋ยวจะมาสุด
หัวใส่พริกหลาย มันมาหลายๆคนเนาะสมวนเนาะ
อ้อม ค่าร้านนี่
อืมนั่น
มันใจนั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่
งำขึ้นเสีย
อืม
งำขึ้นมาได้อยู่ เดี๋ยวขันลองเบิ่งก่อนเนาะ เอาลองไปเบิ่งพี่น้อง มันสิมีบ่ เขาบอกว่าเขาได้หลายดอกว่าเนาะ
สิซาเขาซาโต
อืม อืม พอเฮา ตาเฮาสิได้บ่ ค่อยเบิ่ง เอากระปุกมาอีกแหน่เปียง เนาะ จับท้องเด้อเฮา เขาบ่ได้กินตั้งแต่มื้อเช้าแหมครับ ข้าแต่ว่าอิหยังบุ อืม
อ้าว
เดินหน้าตำหลัง เอ้า
นี่อย่างไรพี่น้องหรือไม่อยู่ห่างกัน
อืม อืมควาย เห็นบ่พี่น้องเห็นควายบ่บ่เห็นดอกเนาะ
ไม่เห็นหรอกมันอยู่ห่างฟังสิ
อืม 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 ข้างทางเพีย อืม
ไม่น้องเจ้าเลย
อืม
คือสามตัว
มาแม่น มีสอง อืม ตัวหนึ่งก็ขายไปแล้วเหรอ อืม น้ำไหมท่าน อืมโอเค อืม อืมเพิ่น เจ้าไทยหน้าหดทวนๆอยู่แล้ว อืม อืม กินแบบฝ่าๆไปหน่อย อืม อาจจะดูแบบ ใส่มือใส่ใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย จังหวะเฮา ตรงหน้าเนาะ พกซ้อนมานำอยู่ดอกตะบ้าง
ปัญหา
อืม
บ่แซ่บคือใส่มือ
อ๋อเป็นเมื่อไหม อืม เสียผักขะ อืม กินแบบหยาดกันกินเนาะ จับ เปิดมั่ม
มันจะกองหน้าเขาสิพี่น้อง
เออ เออ
อ๋อ
สบาย กินกินตามมาห้อง จะไปหาหอยสิ
กันไปตลอดลงเขาพูดลงได้บ่สะดอก
บอกครับไปได้บ้านเนี่ย
ไปได้
มาสิมาเบิ่งอันหอยเขาว่ามีหอยอยู่ท่าหลาย
มีบ่เห็นหอยบ่
นี่แม่บอกหอย
มีหอยบ่ หอยหน้าไหม
บ่มีหรอก
นี่เขาว่าแบบ
เอาเขาว่าไรล่ะ
อืมเขาว่าหลาย นี่ผุนแม่หวยผุนแม่
เออมีส่วนมากมันจะเป็นเชอรี่ในซุมื้อนี้
เต เดี๋ยวว่าสิล่องไปล่องเบิงอยู่
ลองมันขี่รถไปปูนนำถนนลงฝุ่นไป
มีหม่องบ่ตา มีหม่องไปบ่
นี่ทางลงไปนี่เราก็ไปห่วมหนองผู้ดินหม่องเคยทางกล้วยเก่าตะกี้แหม
อืม ครับ อันนี้หนึ่งว่าอยู่แถวนี้นี่หม่องสิไปเพิ่นไปไถนาเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
โอ้
อืม
ขนาดหนึ่งไถหน้ามันก็อยู่นี่แล้วนี่หน้า
ครับ
หน้าหน้าสุดนี่ล่ะแถวหน้าสุดนี่ล่ะลงจังลงไปเด้อ
เพราะไงอัน เพราะไงอัน
ลงไป
อ้ายหยังก็อัน
อะมงเถอะ
บ่
บ่อ้าย
ไอ้ลุง
ไอ้ลุงแหมเพิ่นได้หลายเพิ่นท่านว่า
โอ้
ครับ
ไปเบิ่งหน้าพี่น้อง
อืม อืมแต่บ้านเรา เมืองนา เพิ่นก็สิงงเนาะซุมนี้มันเฮ็ดหยังกัน อืม อืมพี่น้อง เอาจังไดเจ้าอิ่มไป
เนี่ย
เนาะ อืม อืมพี่น้องปลาห้ามไป ก่อกันอยู่ หม่อง หาหอยเนาะครับเนาะไปแค่นี้เนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ